ค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันจากคลิปที่แล้วเลยนะคะ คลิปที่แล้วตอนท้ายๆป้าหยุดคลิปไว้แล้วลืมกด ให้คลิปเดินต่อ นี่นะคะ เราก็มาหนีบ หนีบงานที่เราถัก ถ้างานหนาให้ใช้ตัวหนีบที่ปรับความร้อนได้แรงๆนะคะ ถ้าใครที่ใช้ไหมหนาๆแข็งๆอะนะ กลีบของดอกมะลิมะลิลาเนี่ย เขาจะไม่ได้เรียงตัวกันซ้อนสวยงามนะคะ ค่อนข้างที่จะไปคนทิศคนละทางเลยนะ ตอนหนีบเนี่ยเราสามารถ ดัดเขาได้นะคะ ตอนที่งานร้อนๆ เดี๋ยวเรามาดูตอนประกอบกัน ตรง ตรงตอนที่ใส่ลวดเนี่ยจะยากนิดนึง เพราะข้างหลังของเราแน่นนะ ป้าก็จะใช้เข็มเนี่ย งัดให้เป็นช่องขึ้นมาก่อน ตรงไหนก็ได้นะคะ บีบนี่ดีค่ะ ยากนิดนึงนะตรงนี้ อย่างนี้ก็ได้ ขอให้เราสวด เอ้ย เสียบลวดได้ สอดลวดเข้าไปได้เนี่ย แล้วก็อีกฝั่งหนึ่ง ให้ได้สองฝั่งนะคะ เราต้องการให้งานเขาดูมีรูตรงกลางนะ ให้ดูเหมือนมีช่องตรงกลาง พอเสียบได้อย่างเงี้ยเราก็หนีบ ถ้าใครไม่อยากให้ ให้มีสีเขียว อยากให้มองเห็นมีสีเขียวลำไรข้างในนี้ก็ ก็สามารถทำได้นะคะ แล้วแต่จะทำหรือไม่ทำก็ได้นะ ให้ไหมเนี่ยค่อม ค่อมลวด ก่อนที่เราจะจะหนีบลวดเนี่ย แล้วก็มัด เสร็จแล้วค่อยบีบลวดนะคะ เห็นไหมเขาจะ เราก็จะเห็นสีเขียวตรงกลางเล็กๆ จะได้แบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะใช้สีขาวพันสักหน่อยหนึ่งก็ได้นะ พันตรงโคน แล้วก็เอาสีเขียวพัน พันมาได้สักประมาณ เซนหรือเซนครึ่งแล้วแต่นะคะ ป้าก็ไม่ได้วัดนะป้าก็กะกะเอา ให้เรา จับไว้อย่างนี้ แล้วก็ตัด ไหมที่เราไม่ต้องการแล้วเนี่ยออก เสร็จแล้วเราก็ เหน็บ เหน็บอันนี้ไว้ก่อน นี่ แล้วเราก็ใส่ เขาไม่รู้เขาเรียกกลีบเลี้ยงหรืออะไรนะ ก้านดอก อะไรก็ทุกอย่างอ่ะไม่รู้เรียกว่าอะไรนะคะ ป้าอาจจะเรียกผิดนะ ใส่นี้ก่อน เอาไหมที่เราพันเนี่ยมาใส่ก่อน เสร็จแล้วก็ดึง อย่างนี้นะ ตรงนี้ใครจะใช้กาวหยอดช่วยก็ได้นะคะ ถ้าใครไม่ไม่ใช้กาวก็ ตรงโคนของเขาเนี่ยให้พันหนาๆหน่อยกันเขาลวดลงมานะ ให้เราพันซ้ำๆให้ดูให้หนาขึ้น ให้ใหญ่กว่ารูของ กลีบเลี้ยงเขา ประมาณนี้นะคะแล้วส่วนดอกตูม ดอกตูมนี่เมื่อคืนป้าเหมือนจะลืมบอกว่าตอนตัดให้เหลือสีขาวไว้ยาวนิดนึง พอประมาณนะคะจะพันให้เขามี ไว้พันเขาให้ดูมีก้านก้านสีขาวหน่อยๆ เห็นไหมคะนี่ ให้เราบีบตรงนี้ จิกตรงนี้ แล้วก็เอาสีขาวเนี่ยพัน พันแน่นๆ เอาใหม่เอาใหม่ พันให้ได้สักเล็กน้อยพอนะคะ แล้วก็เอาสีเขียวมาพัน พันมาได้สักนิดนึงแล้วก็ตัด ตัดเอที่เราไม่ต้องการออก เหน็บไว้ก่อน แล้วเราก็ตัดได้พอประมาณ ที่เราจะพันลงมาเนี่ยนะ ก็ใส่ กลีบเลี้ยง ก้านดอก ขั้ว เออเขาเรียกขั้วป่ะ ขั้วดอก แม่เรียกผิดมาตั้งนาน ใช่ป่ะนะ เรียกขั้วดอกอะนะ ถ้าใครไม่ใส่กาวก็พันใต้นี้ หลายรอบหนา เพื่อเป็นตัวค้ำ ขั้วดอก เสร็จแล้วก็ให้เราตัด ถ้าเป็นดอกตูมเราก็ตัดขั้วดอกเขาให้ยาว ประมาณชิดๆโคนนี้นะคะ หรือสูงนิดหน่อยก็ได้ เพราะเดี๋ยวเวลาเราลนไฟเนี่ยเขาก็จะหดลงมาอีก ตรงนี้ใครจะใช้ กาว กาวลาเท็กซ์ช่วยก็ได้นะ เอามาลูบๆลูบๆเพื่อให้เขามีความแข็งขึ้น แต่ไม่ใช้ก็ไม่เป็นไรค่ะ ส่วนดอกบาน ก็ ตัดประมาณนี้ ตัดสั้นๆก็สวยนะคะ เนี่ย อันนี้ป้าก็ตัดสั้นๆ แล้วเราก็มาหล่น หล่นเทียน วันนี้ป้าใช้เทียนนะคะ เพราะว่า จะได้แข็งๆ อยากให้งานดูแข็งๆ ตรง ตรงขั้วดอกเขาอะ ลนสูงๆนะคะ ป้าว่าตัดสั้นๆสวยกว่านะ ให้เขาเห็นตรง ขั้วสีขาวของดอกเรา สวยดี แล้วก็ทำแบบนี้ทุกอันเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาประกอบ ประกอบเข้าดอกกัน อันนี้ก็เป็นงานที่ป้าถัก โดยทดลองบ้างอะไรบ้าง จะไม่ ไม่ อาจจะไม่เหมือนที่ สอนไปบ้างก็ เห็นไหมเนี่ย เราเป็นงานทดลองแต่ว่าเสียดาย ก็เอามาประกอบข้อช่อ จะประกอบสองประกอบสามก็ได้นะคะ หรือจะเอารวบสี่เลยก็ได้ งานจริงป้าของจริง ป้าไม่ได้ดูว่า ว่าเป็นช่อขนาดไหน เมื่อก่อนป้าเคยมีนะ แต่ว่า ป้าดันตัดทิ้งไปแล้ว ให้อยู่ในระดับ ดอกบานสูงกว่าดอกตูมนิดนึง แล้วก็ใช้ตัวเนี้ยพัน ใครจะใช้ฟอร์เทปก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นไหมพันอย่างเงี้ย เราจะสามารถเอาซักได้ ทำความสะอาดได้ ใครจะทำช่อใหญ่กว่านี้ก็ได้นะ อันนี้ป้าทำให้ดูคร่าวๆ เราจะ ใส่เป็นช่อใหญ่เลยก็ได้ ใส่ให้หมดเลย ดีไหม เสียดายไม่ได้ไปดูของจริงนะ ป้าก็เลยประกอบ แบบ แบบนี้ เก็บปิดลวดนิดหน่อย ใครจะใช้กาวยิงช่วยก็ได้นะคะ หรือจะใช้ตัวไหมพันอย่างเดียวก็ได้ ถ้าใครทำขายก็ทำงานให้เรียบร้อย แต่ถ้าใครจะทำไว้ให้แม่ก็ เข้าช่อเข้าอะไรก็อีกวิธีหนึ่งนะ แต่ควรจะกันความคมของลวดทิ่มมือด้วยนะคะ ถ้าใช้ได้พันไปให้หมดเลยก็สามารถซักได้นะ แต่ไปเราลองมา เข้า จัด จัดหาใส่ แจกันดู อันนี้เป็นขวดแบรนด์ เดี๋ยวลองมาทำกันดูนะคะ มือใหม่ที่หัดถักเวลาใช้โฟลเทป ต้องยืดก่อนนะคะ ถ้าไม่ยืดเขาไม่เหนียวนะ อันนี้เป็นใบใบกุหลาบนะคะ แต่ป้ามาตัดขอบขอบเขาออก ลองลองแต่งๆดู มัดกันเขาหลุด ลองดูนะคะ ไม่รู้จะสวยเปล่านะ ก็ลองดูนะคะ เผื่อใครมีไอเดียจัดแต่งสวยๆ นี่ป้าก็ลองคร่าวๆดู เอาขวด ขวดแบรนด์ ลองทำดูนะ จะตั้งบูชาพระก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะให้แม่ก็สวย ได้หมดค่ะ โอเคนะคะ